สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ข้างๆกับแม่น้ำฮันนะคะแต่อยู่ใน เขาเรียกว่าฮันกังคงวอนหรือว่าสวนสาธารณะข้างแม่น้ำฮัน แต่ว่ามันมีเยอะมาก นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือเล็กอยู่ฝั่งของ여의도 นะคะก็คือติดกับแม่น้ำฮันเลยค่ะ นะคะมาในช่วงกลางวันนี้อากาศดีดีมากเลย แดดก็ส่อง แต่ที่แน่คือตอนนี้ลมเย็นมากนะคะก็จะพาทุกท่านเที่ยวข้างแม่น้ำฮันนะคะนี่ก็แต่ว่าอยู่ฝั่งของ여의도นะคะก็คือยออิโดอยู่ฝั่งรัฐสภาค่ะ ลมค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะค่อนข้างสวย เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง จริงๆนะแล้วก็ตอนนี้อากาศวันนี้นะคะอยู่ที่ 15 องศาค่ะ ถ้าเขาเรียกว่านะคะก็คือสภาพถ้าปกตินะคะตอนเย็นๆนะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าตอนเย็นๆนะคะที่นี่ก็จะมีแบบลานกลางแจ้งนะคะก็คือแสดงออกความสามารถมีคนมาโชว์เพลง เล่นไวโอลินเล่นเปียโนนะคะข้างแม่น้ำฮันในตอนเย็นๆเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้นะคะรัฐบาลประกาศนะคะมันเป็นช่วงโควิดพอดีนะคะกิจกรรมพวกนี้ปีนี้หยุดหมดนะคะ ในฝั่ง여의도ฝั่งนี้เขาได้ทำสะพานนะคะ เขาเรียกว่าที่เดินสองข้างแม่น้ำฮันเนี่ยยื่นลงไปข้างล่างนะคะก็คือสามารถสัมผัสแม่น้ำฮันแบบเต็มๆเลย นะคะแล้วตรงนี้ก็เห็นไหมคะมีลาน entertain แบบเขาเรียกว่า ลาน entertain ด้านนอกนะคะปกติแล้วจะมีคนนั่งเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้คือ พูดง่ายๆคือว่าเงียบมาก ตรงที่เป็นโดมอยู่ข้างหน้านี่คะถ้า เขาเรียกว่าสภาพปกตินะตอนเย็นๆเขาก็จะเปิดน้ำพุเห็นไหมคะมันจะมีท่ออยู่ แล้วก็ยิงเลเซอร์เป็นสายรุ้ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง นะคะในช่วงกลางคืนแล้วก็สวยมาก อยู่ข้างหน้าตึกคู่แฝดนี่ค่ะตึกสีแดงเลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นตึก 63 ชั้นค่ะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่วันหยุดยาวด้วยแล้วก็ช่วงนี้อากาศดี นะคะไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องอะไรนะคะหลายท่านนะคะหลายครอบครัวก็จะพากันมาปิกนิก นะคะมีอนุญาตให้กางเต็นท์ได้นะคะ เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่นะคะช่วงเขาเรียกว่าโควิดแบบแรงๆนะตอนนี้ก็คืออนุญาตแล้ว สวนสาธารณะหรือว่าฮันกังคงวอนนี่นะคะยาวทั้งสองแถบเลยนะคะ แต่ถ้าฝั่งโน้นนะคะเป็นสะพานฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนถ้าฝั่งนี้เป็นสวนนะคะก็ไม่ใช่เป็นสะพานฝั่งทางโน้นตรงข้ามก็จะเป็นสวนนะคะเขาจะทำแบบแยกกันแล้วแต่ว่าประชากรอยู่ตรงจุดไหนมากที่สุดเนื่องจากว่าสองข้างแม่น้ำฮันเนี่ยรัฐบาลเวนที่คืนนะคะแล้วก็สองข้างแม่น้ำทำเป็นสวนสาธารณะแล้วก็ที่ออกกำลังกายแล้วก็เลยเข้าไปด้านในถึงเป็น ถนนหนทางแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดให้นั่งถ่ายรูปนะคะเป็นแบบ Family นะคะก็คือวิวด้านหลัง เห็นไหมคะเป็นเกาะกลางอีกที่หนึ่ง แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกสวยๆแล้วก็สะพานโค้งสีแดงนะคะ เนี่ย วิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนก็สวยค่ะ นะคะข้างหน้านี้ก็จะมีเรือนะคะปกติแล้วเราจะมีโปรแกรม พาลูกทัวร์นะคะนั่งเรือแล้วก็มีบุฟเฟ่ในเรือด้วยนะคะ วิ่งไปกลับอยู่ฝั่งหน้ารัฐสภานี่แหละค่ะ ถ้าท่านไหนมาเที่ยวยออิโดนะคะตรงหน้าตรงสวนสาธารณะตรงเนี้ยนะคะอยู่ข้างหน้าโบสถ์โปรเตสแตนต์นี่นะคะ และสะพานเส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าซอกังแทเกียวนะคะสะพานข้ามไปฝั่งโน้น สะพานข้ามแม่น้ำฮันมีเยอะมากนะคะมีทั้งหมดตอนนี้คือเขาเรียกว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า36ที่เลยนะคะ ช่วงนี้ใบไม้เริ่มสวยค่ะ เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาล อากาศก็กำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ก็ ทำให้คนหลงฤดูกาลได้เพราะตอนเช้าๆมันเย็นนะจะใส่เสื้อหนาสักนิดนึงพอตอนบ่ายๆมาแล้วมันร้อน เป็นไงคะบรรยากาศข้างแม่น้ำฮัน ดูเพลินใช่ไหมคะ โอเคค่ะวันนี้เล็กพาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ ไปหลายสถานที่เลย นะคะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ